ลูกที่สี่เปรมปีดาแสงแก้วจากจังหวัดน่านครับเข้าแตะขอบสระเป็นคนแรกครับ ตามมาด้วยชวันนุชสลับลึกจากนนทบุรีครับ สถิตินั้น สามสิบสี่จุดห้าแปด วินาทีนะครับ เพียงขวัญ สามสิบสี่จุดห้าสี่ วินาทีทำลายสถิติแล้วครับเปรมปีดาแสงแก้ว โอ้โหเนี่ยครับบอกแล้วว่ามีโอกาสทำลายสถิติครับรายการนี้ สามสิบสี่จุดห้าสี่ วินาทีถือว่าเป็นการทำลายสถิติ ที่ทางด้านของเพียงขวัญปวะโพตโกจากกรุงเทพมหานครทำเอาไว้เมื่อปีที่แล้วครับ เป็นสถิติใหม่แล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะจากเวลา scoreboard อย่างไม่เป็นทางการคณะกรรมการจัดการแข่งขัน
ว่ายน้ำในวันนี้ครับกบห้าสิบเมตรหญิงครับ ก็ถือได้ว่าตอนนี้ประกาศออกมาสามสิบสี่จุดห้าสี่วินาทีนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาในลู่ที่ สี่ เปรมปรีดาแสงแก้วจากจังหวัดน่าน
ทำลายสถิติยังไม่เป็นทางการในขณะนี้ครับ
ที่สามารถทำเวลาได้ดีกว่าสถิติกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่ทำไว้เดิม
เปรมปีดาแสงแก้ว เอาละครับต้องถือว่าวันนี้อีกหนึ่งเหรียญครับ
ด้วยเวลาสามสิบสี่จุดห้าสี่ วินาทีค่ะ
สนุกเลยนะครับ
ขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีด้วยค่ะ
เหรียญทองเป็นของเปรมปีดาแสงแก้วจากจังหวัดน่านครับเหรียญเงินเป็นของชวันนุชสลับลึกจากนนทบุรีครับ ดูภาพช้าอีกทีหนึ่งครับ ปล่อยตัวลงมานั้นขึ้นมาเนี่ยเห็นเลยนะครับว่า คู่ขี้อยู่นะครับขึ้นมาในช่วง ยี่สิบห้า เมตรแรกนั้นถือว่าสูสีนะครับ แต่ช่วงท้ายๆครับวินาทีสุดท้าย เลยทีเดียวครับที่ทางด้านของเปรมปรีดาแสงแก้ว เข้าแตะขอบสระเป็นคนแรกแล้วทำลายสถิติกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ด้วยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นความประสบความสำเร็จของจังหวัดน่านครับปีนี้มาดีมากๆนะครับทั้งเรือพายแล้วก็ว่ายน้ำเอาละครับเดี๋ยวเรากลับไปชมแฮนด์บอลกันต่อครับ
ชัยในอุตรดิตถ์เกม
ครับกลับเข้าสู่การแข่งขันแฮนด์บอลครับรอบแรกสาย บี ครับ สมุทรปราการพบกับสุพรรณบุรีสุพรรณบุรีเสื้อขาว คู่นี้ยังเล่นกันคู่ขี้สูสีครับเป็นสุพรรณบุรีที่บุกจังหวะนี้ยิง ก็ได้เล่นต่อครับ ถูกทำฟาวล์ ก็มาเล่นกันใหม่ครับ ครับ หลอกยิงเองแต่ว่าทำไม่สำเร็จครับติดผู้รักษาประตูธนารัตน์ บุกมาแล้วธีรพัฒน์ครับ เสมอกันอยู่ ยี่สิบสามต่อยี่สิบสาม มีเสียงนกหวีดดังขึ้นมาครับ เป็นสมุทรปราการได้บุกต่อธีรพัฒน์ส่งต่อให้เพื่อนวนันท์ ครับก็หาช่องทางการเจาะครับวนันท์มาให้ธีรพัฒน์ เจาะไม่ได้ครับกลางของสุพรรณนี่แน่นมากวนันท์สุทธโรครับโดนจับแต่ว่าเป็นโอกาสวนันท์ยิงลูกนี้โอ้โหเบาไปครับเสียจังหวะล้มไป อย่างเสมอกัน ยี่สิบสามต่อยี่สิบสาม ประตูครับสุพรรณบุรีเป็นฝ่ายบุก
แต้มที่ยี่สิบสี่ของทั้งสองทีมนี่หายากครับยังหาไม่เจอครับทั้งสองทีมตอนนี้
ก็วนกันอยู่
สามสิบเอ็ดร้อยไป
ลอยยิงโอ้โหลูกนี้ทำสวยครับทิตินันจันแดง
สุพรรณบุรีนำครับยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสาม
กัปตันทีมของสุพรรณบุรีด้วย
ไปทางด้านขวาครับ
ยิงให้สุพรรณขึ้นนำแต่ว่าโอ้โหแย่งได้ครับสุพรรณ
โอ้โห ส่ง
จะเล่นเร็วแต่ไม่ทันครับเพื่อน
ยี่สิบเจ็ดสุพรรณโต้กลับ ว่า
ธนารัตน์ตั้งเกมมาใหม่ครับ
ส่งเป็นห่วงคืนไป
ก็เรียกว่าคุมโซนเอาไว้ครับสมุทรปราการ
สุพรรณบุรีครับ ไปขึ้นเก้า
เป็นโอกาสจะยิงแต่ถูกแย่งเอา ณัฐพลครับ
ครับลูกนี้ลูกนี้เขาเรียกว่าลูกส่งเดชครับ
ตั้งเกมกันใหม่ครับสุพรรณบุรี นำสมุทรปราการอยู่หนึ่งประตู
ต่อมาโอ้โห
โอ้โหส่งลูกนี้เสียของครับเพื่อน ตามมาเก็บไม่ทันธนารัตน์พยายามจะรับแล้วไม่ทัน
เจ็ดครับที่หมายเลขสี่
เป็นโอกาสของสมุทรปราการจะตีเสมอธีรพัฒน์
สมุทรปราการหมายเลขสิบเจ็ด ออกครับ
มองหลอกหนึ่งจังหวะแล้วก็ยังไม่ส่งครับ
แต้มนี่ ครับไปแล้วไม่ส่งครับเป็นการหยุด
ฟาวไปเป็นสุพรรณบุรีเล่นเร็วจังหวะนี้จะได้ประตูไหมมีโอกาสยิงแต่ว่าติดครับ ยิงไม่ผ่านเหมือนกันผู้รักษาประตูสมุทรปราการ
สามสามแล้วให้ท้ายบอล
วราวุธเซฟเอาไว้ได้แล้วก็เล่นเร็วมาเลย ภูมิวุฒิยิงโอ้โหถูกบล็อก
ครับ
แต่ว่ายัง
ดูแล้ว
มีเจ็บครับ
โดนโค้ช ระยะไปนะครับ
ปะทะกัน
วิ่งทั้งเกมครับแน่นอนจริงๆ โอ้โหครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงการปฐมพยาบาลครับของ
ก็ต้องมาดูแลกันนะครับเจ็บ
ผู้เล่นสมุทรปราการ
เพื่อนต้องมาหามออกไปปฐมพยาบาล กันนอกสนาม
แค่สองคนก็หาออกได้ครับแน่นอน ตอนนี้นักกีฬาของสมุทรปราการครับ เพิ่มเข้าไปแล้ว
ครับก็เปลี่ยนตัวกันได้ครับเปลี่ยนได้ตลอดแต่ว่าผู้เล่นต้องไม่เกินครับในสนามฝั่งละเจ็ดคน ครับเริ่มเกมกันใหม่ครับ
เกมกันต่อไป
ธีรพัฒน์สวนศิริ ก็จ่ายให้วนันท์ ครับวนันท์มาให้ธีรพัฒน์ก็ยังโยนหาจังหวะหาช่องในการเจาะ
หมายเลขเก้า หยอดมาครับสิบเจ็ดของสมุทรปราการ
ยังไม่มีโอกาสแหมจะขยับสับขาหลอกยิงแต่ก็ติดครับลูกนี้
สิบเก้ายิงโดนปัดออกไป ออกเส้นหลังครับได้ส่งเขาเล่นครับโดยผู้รักษาประตูของทางด้านสุพรรณบุรี
กฤษดาเราเจริญยิงไปก็ติด
สุพรรณบุรีนำอยู่หนึ่งประตูเท่านั้นนะครับยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสาม
ยังตามอยู่ครับสมุทรปราการ
เวลาก็เหลือประมาณเกือบเกือบสิบสามนาทีนะครับของครึ่งเวลาหลัง
ครับเข้าสู่ครึ่งหลังแล้วครับเหลืออีกประมาณสิบ
คู่นี้มันจริงๆนะครับ สมกับเป็นคู่ที่ถ่ายทีอดนะครับทางช่องสิบเอ็ด
สามนาท
นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทางด้าน
ครับสุพรรณก็ นำอยู่หนึ่งประตูแล้วก็ได้บุกครับ
สื่อมวลชนนะครับที่มาทำข่าวการ ขันกีฬาแฮนด์บอลกีฬาเยาวชนแห่งชาติอุตรดิตถ์เกมในครั้งนี้นะครับ
ทิตินัน เปิดมาให้ทรงพล ทรงพลมองหาจังหวะมีโอกาสยิงลูกนี้โอ้โหไม่เหลือครับ
ขอบพระคุณมา หมายเลขห้าสิบห้าโอ้ไปได้ยังไง
เอาละครับนำสองประตูแล้วครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม
ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม หมายเลขสิบเก้า
สมุทรปราการต้องมาตั้งสติกันใหม่ครับโดนนำอยู่
ไปครับหมายเลขเก้าอีกครั้งครับหมายเลขยี่สิบเมธาพร
วนกันไปครับ อัด
ไปแล้ว
มองหลอกส่งให้เพื่อนแล้วยิง <laughs> ติดครับแต่ว่า
เลี้ยงอีกครั้งครับแม่หมายเลขสามสิบเอ็ดจะลุกก็ดีรับก็ได้ตั้งหาก
ยังได้ ได้ตั้งเกมกันใหม่ครับ
หมายเลขเก้า
สมุทรปราการตามหลังอยู่สองประตู
เก้าไปโอ้โหครับ
ขยับหลอกจะส่งให้เพื่อน <laughs> ชนกันเองครับ
นี่
เวลายังเหลือพอครับ
หมายเลขสิบเจ็ด
ธีรพัฒน์ส่งให้เพื่อนยิงจังหวะนี้แต่ว่าติดเอาได้ซ้ำดาบสองไม่เหลือเหมือนกัน เอาครับ หมายเลขสามชำนาญวิทย์แก้วน้อยยิงมา
ได้ประตูไปครับเท่าไหร่แล้ว ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบห้า
ไล่มา ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบห้าไล่กันบุดบิดสูสีครับ ยิงจังหวะนี้มุมแคบ
หมายเลขห้าสิบห้าครับ
ครับมาห้าสิบห้าทรงพลครับ
เข้าไปสามสิบเอ็ด
ส่งต่อให้เพื่อน
คืนกลับมายี่สิบเจ็ดให้มา
มาทรงพลณัฐพลยิงจังหวะนี้โอ้โห
ให้ไปหกสิบหกยิงล่างติดโอ้ยชายโคง ไม่เจ็บครับมา
ปิดมุมมาดีครับ
มาที่หมายเลขสิบ
ต้องเร่งครับสมุทรปราการ
สิบสมุทรปราการ
มองหาเอาเพื่อนออกไปเปลี่ยนตัว
หมายเลขสิบเจ็ด
ธีรพัฒน์หาคนส่งให้ไม่ได้ครับ
ว่ายังไงครับคู่นี้
เปลี่ยนกลับมาครับภูมิวุฒิ
สนใจครับ
ก็ยังวนกันอยู่มีโอกาสเจาะธีรพัฒน์ให้ภูมิวุฒิลูกนี้ยิงโอ้โหโดนปัดเอาไว้ได้
หมายเลขสิบเจ็ดตัดปีกไปหมายเลขสี่ลอยเข้าไปยิงโดนปัดออกไป ได้ส่งเส้นข้างครับของสมุทรปราการอีกครั้ง
ครับยุทธภูมิวังงามเซฟไว้ได้ก็เล่นต่อครับสมุทรปราการ
ตามมามาครับหมายเลขสิบสี่ สิบสี่เคาะเข้าไป สิบสี่
มีโอกาสจะหลอก
ได้ครับผู้ตัดสินปล่อยแอดเจต
ธีรพัฒน์อ้าว
มาอีกแล้วครับหมายเลขยี่สิบแปดครับสรวิทย์
ลูกเป็นของสุพรรณบุรีครับโต้เร็วเลย
ยี่สิบเจ็ดยิงติดอีก
จังหวะนี้มาธนารัตน์ยิงแต่ว่าติดเหมือนกัน้
โอ ย อะไรกันนี่ ไปแล้วสิบสี่
มาครับมาสมุทรปราการสวนกลับบ้าง
ยี่สิบเมธาพรเมธาพรหยอดสิบสี่ถึงไหมไม่ถึงครับมาที่สิบสี่ครั้งให้มาหมายเลขสี่คืนกลับไปครับหมายเลขสิบสี่
โอ้เมธาพรส่งมาอ้าวติดครับ มองอ้าวธีรพัฒน์ หมุนวนไปครับเจาะไม่ได้กลางเหนียวก็เปลี่ยนหาช่องหลอกสับขาหลอกให้เพื่อน
โอ้ อัดเข้าไป
ยิงโอ้โหเหวี่ยงสะบัดหลังเลยครับ
ลูกนี้ครับแม่ผู้ตัดสินให้เป็นส่งโดยผู้รักษาประตูมาที่หมายเลขสามสิบเอ็ด
แล้วก็เป็นสุพรรณบุรีครับเปิดเกมมาใหม่นำอยู่ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสี่
ห้า ผ่านไปครับอยู่ที่หมายเลขสามสิบเอ็ด
ทรงพลให้กับทิตินันแล้วก็ส่งกลับมาทิตินันให้ทรงพลครับก็ยังเดินเกมช้า
ยี่สิบเจ็ด ผลต่างแค่หนึ่งประตูเท่านั้น หมายเลขสามสิบเอ็ดให้กับยี่สิบเจ็ด
ๆเดี๋ยวเราไปชมการแข่งขันว่ายน้ำกันต่อครับ
ชิงชัยใน อุตรดิตถ์เกม
ท่านผู้ชมครับตัดกลับมากับอีกหนึ่งรายการครับที่เราจะชมการถ่ายทอดสดมาส่งผมสุดยอด
รายการที่สี่ศูนย์ห้า
กองเชียร์
กบ ห้าสิบ เมตรชาย
เอาละครับอีกหนึ่งรายการที่จะได้มีโอกาสถ่ายทอดสดนะครับ
รอบชิงชนะเลิศ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาเข้าสู่การแข่งขันว่ายน้ำ
แล้วก็เป็นรายการที่ห้าในวันนี้สำหรับการชิงชัยกันในรายการกบห้าสิบเมตรชายนะครับ
กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ยี่สิบเจ็ดอุตรดิตถ์เกม รอบชิงชนะเลิศ
เหรียญสุดท้ายนั้นจะอยู่ที่การแข่งขันผลัดฟรีสไตล์สี่คูณร้อยเมตรหญิงนะครับ แต่ช่วงถ่ายทอดสดเราก็คงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนี่ยครับกบห้าสิบเมตรชายครับเป็นอีกหนึ่งรายการที่ต้องติดตามดู วันนี้นั้นทำลายสถิติไปแล้วหนึ่งรายการนะครับ เจ้าสาวในขณะนี้เป็นของกรุงเทพมหานครครับทำเอาไว้เก้าเหรียญทองแล้วนะครับณถึงปัจจุบันนี้ครับเชียงใหม่ห้าเหรียญทองนนทบุรีห้าเหรียญทองสุพรรณบุรีสองเหรียญทองสมุทรปราการสามเหรียญทองแล้วก็จังหวัดน่านครับซึ่ง พลิกล็อกมากครับในเที่ยวนี้ของการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติได้หนึ่งเหรียญทองพร้อมทำลายสถิติด้วยนะครับ ก็ถือได้ว่าตอนนี้เจ้าสายยังเป็นของกรุงเทพมหานครอยู่นะครับวันนี้ไม่มีโอกาสได้เลยครับ ก็มีนักกีฬาที่ทำการแข่งขันในรายการกบห้าสิบเมตรชายนั้นเป็นกรุงเทพมหานครสองคนนะครับสุโขทัยอุบลราชธานีพังงาสุพรรณระนองแล้วก็อุทัยธานี
รายการที่ สี่ศูนย์ห้ากบห้าสิบเมตรชาย
อย่างจังหวัดละหนึ่งคนครับ กรุงเทพมหานครนั้นอยู่ในช่องว่ายที่สองและช่องว่ายสุดท้ายนะครับ
รอบชิงชนะเลิศ สถิติกีฬาเยาวชนแห่งชาติทำไว้โดย
เอาละครับไปฟังแนะนำตัวของนักกีฬาครับ
นายภาวิน ชัยยะศรีหา
นี่คือสถิตินะครับ
กรุงเทพมหานครด้วยเวลา ยี่สิบเก้าจุดหกห้า วินาที รอบชิงชนะเลิศ ลูกที่หนึ่งกิษณะเรืองอนันต์จังหวัดสุโขทัย ลูกที่สองพาทิตย์สร้อยศรีกรุงเทพมหานคร ลูกที่สาม นายพล อาสนาทิพย์จังหวัดอุบลราชธานี ลูกที่สี่ชัยพรเอกชัยจังหวัดพังงา ลูกที่ห้าสุพัฒน์ผู้งามชื่นจังหวัดสุพรรณบุรี ลูกที่หกธนวันธรรมสุนทรจังหวัดระนอง ลูกที่เจ็ด ชุติเดชสุรดมจังหวัดอุทัยธานี และลูกที่แปดเศรษฐวุฒิโรจนวิภาสกรุงเทพมหานคร
สถิตินั้นทำเอาไว้โดยภาวินชัยศรีหาจากกรุงเทพมหานครนะครับ ยี่สิบเก้าจุดหกห้า วินาทีทำเอาไว้ในการแข่งขันมะขามหวานเกมครับกีฬาเยาวชนแห่งชาติปีที่แล้วครับ กบห้าสิบเมตรเกิดอะไรขึ้นได้เหมือนกันหมดนะครับทั้งทำลายสถิติแล้วก็ตัวเต็งก็มีโอกาสจะพลิกได้เหมือนกันเอาแล้วครับปล่อยลงมาแล้วครับห้าสิบเมตร กบชาย ขึ้นมาในขณะนี้ ช่องว่ายที่สี่กับช่องว่ายที่ห้าครับสุพัฒน์จากทางด้านของสุพรรณบุรี แล้วก็ช่องว่ายที่สี่ชัยพรเอกชัยสุพัฒน์นั่นก็คือคนที่ไม่มีหมวกนะครับ เอาแล้วครับขึ้นนำอยู่ครับสุพัฒน์ผู้งามชื่นจากสุพรรณบุรีไล่คู่ขี้สูสีกับชัยพรเอกชัยจากพังงาครับ สุพัฒน์กับ ทางด้านของชัยพรเดี๋ยวดูครับช่วงแตะขอบสระโอ้โหดูเหมือนจะเหนือกว่านิดๆครับสุพัฒน์ผู้งามชื่นจากสุพรรณบุรี เนี่ยแหละครับเมื่อสักครู่เห็นกองเชียร์ตัดผมทรงนี้กันเยอะครับทั้งทั้งกองเชียร์ทั้ง ผู้เล่นด้วยนะครับผู้แข่งขันด้วยครับคว้าเหรียญทองไปครับสุพรรณบุรีครับสุพัฒน์ผู้งามชื่นจากสุพรรณบุรีครับ ในช่องว่ายที่ห้าครับกองเชียร์ได้เฮแน่ครับตัดผมเจ็บจริงๆครับเหมือนจะมีเนี่ยครับ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า วินาทีครับไม่ทำลายสถิตินะครับแล้วก็ตามมาด้วยชัยพรเอกชัยจากพังงาเหรียญเงินแล้วก็ธนวันธรรมสุนทรจากระนองเหรียญทองแดงครับ ปล่อยตัวมาดีมากนะครับสำหรับสุพัฒน์ผู้งามชื่นจากสุพรรณบุรีตั้งแต่แรกเลยครับขึ้นมานี่ก็ขึ้นในตำแหน่งนำแล้วนะครับ เบียดคู่ขี้สูสีกับชัยพรเอกชัยจากพังงาครับช่วงแตะขอบสระครับสโตกสุดท้ายดึงแล้วแตะขอบสระพอดีครับเร็วกว่า เยอะทีเดียวครับเนี่ยครับโอ้โห สะใจเดี๋ยวกำลังจะดูที่ศีรษะเหมือนจะเป็นทำผมมีตัวเลขอยู่ด้วย สุดยอดจริงๆครับสุพรรณบุรีมากันทั้งทีมนะครับเมื่อสักครู่นี้เราแพนมีโอกาสเห็นนะครับกองเชียร์เพื่อนๆร่วมทีมก็มาด้วย สุพรรณบุรีครับคว้าไปอีกหนึ่งเหรียญทองนะครับ ได้มาตอนนี้สุพรรณบุรีจากการแข่งขันว่ายน้ำสามเหรียญทองนะครับในขณะนี้ อยู่ในอันดับ